กราบนมัสการพระอาจารย์นะครับ วันนี้กลุ่มที่หนึ่งจะมานำเสนอเรื่องประวัติและการพัฒนาการศึกษาประเทศเวียดนามนะครับ เสนอพระมหามัคควินภูริสุตโมนะครับ สมาชิกก็จะมีทั้งหมด 4 คนนะครับผมประกอบไปด้วยนางสาวรัตนากิ่งมักผลนะครับ นางสาวกุศลิคงเฉลิมใจครับ นางสาวสาวพรบางบุญยฤทธิ์นะครับ แล้วก็นายธนวัฒน์สุวรรณสารครับ หัวข้อแรกนะครับผมที่มาและความสำคัญของการศึกษานะครับ ที่มาและความสำคัญของการศึกษาในประเทศเวียดนาม โดยย่อนะครับ ประเทศเวียดนามได้มีการพัฒนาการศึกษาควบคู่กับพัฒนาของประเทศ ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็นระยะระยะในเชิงประวัติศาสตร์ดังนี้นะครับ ระยะที่หนึ่งนะครับ ระยะที่อยู่ภายใต้การปกครองของราชวงศ์จีนนะครับ ระยะที่สองนะครับ ระยะที่ปกครอง ประเทศที่มีอิสรภาพนะครับ ระยะที่สามนะครับ ระยะที่อยู่ภายใต้อาณานิคมของฝรั่งเศสนะครับ ระยะที่สี่นะครับ ระยะหลังการปฏิวัติเดือนสิงหาคมนะครับ ระยะที่ห้านะครับผมระยะการปกครองการรวมประเทศครับผม ในระยะที่ประเทศเวียดนามอยู่ภายใต้การปกครองของราชวงศ์จีนนั้นนะครับผมผู้บริหารของประเทศจีนนะครับ จึงเป็นผู้ก่อตั้งระบบการศึกษาในประเทศเวียดนามทั้งในแบบรัฐและเอกชนนะครับ ซึ่งในสมัยก่อนเน้นเฉพาะการศึกษาแบบบุตรชายเพื่อเข้าไปรับข้าราชการและบริหารประเทศซึ่งจะคัดเลือก เฉพาะบุตรชายจากครอบครัวขุนนางไปรับราชการกับราชวงศ์จีนนะครับ ดังนั้นครอบครัวที่มีฐานะทางสังคมและมีสติปัญญาที่จะได้รับอนุญาตให้เข้าไปศึกษาต่อในประเทศจีนนะครับ
ประวัตินะคะ ในการหล่อหลอมระบบการศึกษาของเวียดนามอย่างมาก สังคมเวียดนามในสมัยโบราณเป็นสังคมที่เคารพนับถืออาชีพครู โดยครูมีสถานะสูงเป็นรองแค่กษัตริย์เท่านั้น และบ้านที่มีฐานะมักนิยมจ้างครูมาอาศัยที่บ้านเพื่อสอนลูกหลานของตนให้สอบเข้ารับราชการได้ ในช่วงศตวรรษที่ 19-20 เวียดนามตกอยู่ภายใต้อาณานิคมของฝรั่งเศส จึงการวางระบบการศึกษาใหม่ที่ใช้ทั้งภาษาฝรั่งเศสและเวียดนามควบคู่กัน โดยการศึกษาระดับสูงจะใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นหลัก ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อผลิตทรัพยากรบุคคลมาตอบสนองระบอบอาณานิคม ต่อมาในช่วง 1945 ถึง 1954 เป็นช่วงที่เวียดนามต่อสู้เพื่อประกาศอิสรภาพ และเล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาที่จะช่วยฟื้นฟูประเทศหลังสงคราม จึงพยายามพัฒนาพลเมืองให้เป็นผู้มีการศึกษาให้ได้มากที่สุดตามนโยบายของประธานาธิบดีโฮจิมินห์ ที่ว่าต่อต้านความยากจน การไม่มีการศึกษา และผู้รุกราน โดยใช้เวลาไม่ถึง1 ปีในการสร้างห้องเรียน 75,000 แห่ง และครูเกือบ 96,000 คน เพื่อให้ประชาชนกว่า 2.5 ล้านคนหลุดจากสภาวะไร้การศึกษา ปี 1975 เวียดนามอยู่ในสภาวะสงครามอีกครั้ง แต่รัฐยังไม่ละทิ้งการศึกษาแต่อย่างใด ยังคงวางเป้าหมายที่แน่วแน่โดยมีหลักสูตรที่เชื่อมโยงการศึกษากับชีวิตจริง ช่วงเวลา 10 ปี ก่อนการปฏิรูปครั้งใหญ่ รัฐบาลเวียดนามพยายามผลิตสื่อการเรียนและนโยบายที่สอดแทรกแนวคิดเพื่อตอบสนองระบอบสังคมนิยม ปรับแผนการเรียนเป็นหลักสูตรภาคบังคับ 12 ปี ส่งเสริมให้ประชากรวัยเรียนเข้าถึงการศึกษาให้ได้มากที่สุด ซึ่งทำได้มากถึง 94.15% ถึงแม้จะประสบปัญหาขาดแคลนทรัพยากรและลงทุนในการศึกษา เพราะวิกฤตเศรษฐกิจหลังสงคราม แต่ด้วยรากฐานด้านการศึกษาที่ถูกปลูกฝังมานาน ทำให้ผู้คนตระหนักว่าการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญและต้องการให้ลูกหลานของตนได้รับการสนับสนุนมากขึ้น
พัฒนาการจัดการศึกษา ระบบการศึกษาของประเทศเวียดนามแบ่งลักษณะของการศึกษาไว้ 5 ลักษณะ คือ 1. การศึกษาระด ประถมศึกษา การศึกษาก่อนวัยอันควร เป็นสถานรับเลี้ยงเด็กที่มีอายุระหว่าง 6 เดือนถึง 3 ปี และโรงเรียนอนุบาลสำหรับเด็กอายุ 4-6 ปี การศึกษาในระบบจัดโดยหมู่บ้าน ชุมชน หน่วยงานรัฐบาล โรงงานและสหกรณ์ ลักษณะของสถานรับเลี้ยงเด็ก มีทั้งที่เปิดสอนทั้งวัน ครึ่งวัน หรือเป็นบางช่วง 1. พัฒนาเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 6 หรือ 7 ปี ในทุกด้าน 2. ให้ความรู้แก่พ่อแม่ในการเลี้ยงดูเด็ก 3. ทำงานใกล้ชิดกับพ่อแม่ด้านการเลี้ยงดู และให้การศึกษาแก่เด็ก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กเป็นคนสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ มีความเฉลียวฉลาด เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ สุภาพ กล้าหาญ กระตือรือร้น มีทักษะในการสังเกตและอื่นๆ การศึกษานอกระบบ การจัดที่บ้านที่สถานรับเลี้ยงเด็กในเมือง โรงเรียนอนุบาลในเมือง ส่วนใหญ่จะดูแลโดยกลุ่มพ่อแม่ผู้ปกครอง ซึ่งต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง แต่อยู่ในความควบคุมของรัฐค่ะ 2. การศึกษาสามัญ ระดับประถมศึกษา เป็นการศึกษาภาคบังคับ 5 ปี ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระยะเวลา 4 ปี ตั้งแต่ชั้นปีที่ 6 ถึงชั้นปีที่ 9 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีระยะเวลา 3 ปี ตั้งแต่ชั้นปีที่ 10 ถึงชั้นปีที่ 12 3. ด้านเทคนิค การศึกษาด้านเทคนิคและอาชีพ มีเทียบเท่าทั้งระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย 4. ด้านอุดมศึกษา แบ่งเป็นระดับอนุปริญญา และระดับปริญญา 5. การศึกษาต่อเนื่อง เป็นการศึกษาสำหรับประชาชนที่พลาดโอกาสการศึกษาในระบบสายสามัญและสายอาชีพ
มหาวิทยาลัยในเวียดนามนะคะ มหาวิทยาลัยในประเทศเวียดนาม มหาวิทยาลัย 6 แห่งของเวียดนาม ที่ติดอันดับในการจัดอันดับมหาวิทยาลัย 2,203 จากนิตยสารของอังกฤษ ขอโทษนะคะ 2023 จากนิตยสารของอังกฤษ 1. มหาวิทยาลัยแห่งชาติเวียดนาม สาขากรุงฮานอย 2. มหาวิทยาลัยแห่งชาติเวียดนาม สาขานครโฮจิมินห์ 3. มหาวิทยาลัยโปลิเทคนิคฮานอย 4. มหาวิทยาลัยวีเติน 5. มหาวิทยาลัยตงตือ 6. มหาวิทยาลัยเว่
สรุปนะคะ ประเทศเวียดนามอยู่ภายใต้การปกครองของราชวงศ์จีน ดังนั้นประเทศเวียดนามจึงเป็นผู้ก่อตั้งระบบการศึกษาในประเทศเวียดนามทั้งหมด ต่อมาในช่วงศตวรรษที่ 19 ถึง 20 เมื่อเวียดนามตกอยู่ภายใต้อาณานิคมของฝรั่งเศส มีการวางแผนระบบการศึกษาใหม่ที่ใช้ทั้งภาษาฝรั่งเศส เวียดนาม ควบคู่กัน โดยการศึกษาระบบสูงจะใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นหลัก การศึกษาในประเทศเวียดนามเป็นระบบกระจายอำนาจ โดยแต่ละจังหวัดมีหน้าที่รับผิดชอบในการจัดการศึกษา การจัดการศึกษาของเวียดนามแบ่งออกเป็นสองระบบ คือ การศึกษาในระบบ และการศึกษานอกระบบ แบ่งลักษณะของการจัดการศึกษาไว้ 5 ลักษณะคือ การศึกษาระดับก่อนประถมศึกษา การศึกษา สามัญ ระดับประถมศึกษา การศึกษาด้านเทคนิคและอาชีพ การศึกษาระดับอุดมศึกษา การศึกษาต่อเนื่อง ระบบการศึกษาเวียดนามเป็นระบบ 5 4 3 4 คือ ประถมศึกษา 4 ปี มัธยมศึกษาตอนต้น 4 ปี มัธยมศึกษาตอนปลาย 3 ปี ปริญญาตรี 4 ปี และมหาวิทยาลัยในประเทศเวียดนามยังติดอันดับในการจัดอันดับมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในโลก 6 แห่ง กระทรวงศึกษาธิการไทย กับกระทรวงศึกษาธิการ และฝึกอบรมของเวียดนาม ได้ลงนามในบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการศึกษา 66 โดยควบคุมรูปแบบของความร่วมมือ การสร้างเครือข่าย และการแลกเปลี่ยนระหว่างสถาบันการศึกษา ผู้เชี่ยวชาญ เจ้าหน้าที่ และนักเรียน การแลกเปลี่ยนอุปกรณ์และข้อมูลการศึกษาในทุกรูปแบบ การจัดประชุมและสัมมนาด้วย กลุ่มที่ 1 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ